นี่ครับ ให้อาหารเต่านะครับ เขาชอบผักบุ้งนะ ผักบุ้งชอบสู้ ผักบุ้งก็ชอบเนาะ
โอ้ผักบุ้งนี่ไม่ได้เลย
เออ
ว่ายเข้าหาเลย
ผมก็ว่างั้นเลยเนี่ยครับ
ว่ายเข้าหาเลย
นี่ครับเต่าชอบกินผักบุ้ง อืม โอ้โหนี่ครับ เล่นอย่างสนุกสนานนะครับเพราะอิ่มครับ <chuckles> อิ่มอาหารนะครับ อืม นี่ครับ เขาชอบผักบุ้งนี่เป็นพิเศษนะครับ อาหารหลักคือผักบุ้งนะครับสำหรับเต่า
ผักบุ้งก็เป็นพวกผักบุ้งนาพวกนี้ชอบนี่ดีกว่าพวกผักบุ้งจีนผักบุ้งอะไรเห็นไหมเวลานั้นเขาจะซื้อมากัน
เป็นผักบุ้งนาใช่ไหม
เนี่ยผักบุ้งนาผักบุ้งทั่วไปอย่างเงี้ยนะชอบ
ดูแล้วทีนี้ผมมาผมนึกลืมทุกทีเลย
ผักบุ้งข้างทางอ่ะ
เยอะมากเลยเยอะมากเลย
นั่นแหละครับพวกนั้นแหละ
เยอะมากอยู่คลอง15คลอง14 11 3 4 15
อ่า เนี่ยตามข้างทางตามยิ่งตอนนี้ได้ฝนด้วย
ใช่ใช่ อืม เยอะมากแล้วก็สวยงามมากครับถ้าบอกผักบุ้งนะตามที่ผมผ่านไปเห็นเนี่ย
อ่า
ตามคลองผมจะวิ่งตามคลองไปนู่นนะ
นั่นแหละนั่นแหละครับ
เยอะมากเลย ครับ วันนี้เรามาให้อาหารเต่านะครับมาทำบุญนะครับ มาทำบุญให้อาหารเต่าครับที่วัดโพธิ์ศพนะครับที่นี่วัดโพธิ์ศพครับ ลำลูกกานะครับแถวคูคตนะครับอำเภอคูคต ครับพี่น้องผ่านไปผ่านมาอยู่ใกล้อยู่ไกลแวะมาเที่ยวได้นะครับแวะมาเที่ยวเป็นวัดใหญ่มากนะครับมีเต่ามีปลานะครับมีนกนะครับที่นี่นะครับ อันนี้เป็นหมื่นๆตัวนะครับเต่าในนี้ครับหลักหมื่นตัวขึ้นครับ ใต้ฐานจะเยอะมากเขาจะหลบไปอยู่ใต้ฐานนู่นครับใต้ฐานนี่ครับ นี่ครับใต้ฐานที่ทำกำลังบูรณะจะเสร็จแล้วนะครับใหญ่มากเลยครับ ผมมารอบนี้รู้สึกว่าจะเยอะขึ้นนะเต่าครับ เต่าจะเยอะขึ้นนะครับ ก็ความสวยงามความน่ารักของเต่าฝากพี่ฝากน้องนะครับ นะครับ นี่ครับ สามทหารเสือ เออ นะมารออาหารนะครับนี่มารอกินอาหาร สามทหารเสือ รวมเป็นสี่เลยครับเข้ามาสี่เลยครับอยู่บนบกนะครับเออ อืม เยอะมากเลยนะเห็นไหมครับ อืม น่ารักนะเต่ามันน่ารักน่ารักครับน่ารักมากเลยเห็นไหม มันคอยาวเหลือเกินนี่เออ กินอิ่มไม่เป็นเลย อืม พี่น้องเป็นตาฮักขนาดว่าน่าฮักเด้เออ เอาไหมรุ่นนี้ครับ เบิ่งนี่ ขึ้นมาข้างบนนี่ครับรออาหารรออาหารครับ รออาหารครับนี่มันรอนะมารอเลยเยอะเลยเป็นชุดเป็นชุด เพราะมีลุงคนหนึ่งแกจะมาให้อาหารประจำนะครับแกเป็นคนใจบุญนะครับ มีจิตเมตตาจะมาให้อาหารเต่า บางทีอาทิตย์ละ2ครั้งอาทิตย์ละครั้งแกจะเอาอาหารมาเยอะมากเลยครับ หลายอย่างมีผักบุ้งมีกล้วยมี หมูมีลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นแกจะมาให้เต่า นะครับ ทีนี้เต่าญี่ปุ่นก็เยอะครับเต่าญี่ปุ่นเยอะ ดูความน่ารักของเรานะ เขาจะขึ้นมาจากน้ำนะครับ อยู่ในน้ำนะครับเยอะมากถ้าอยู่ในน้ำนะครับ อยู่กลางน้ำก็มีเห็นแต่หัวแต่คอใช่ไหมครับ เห็นแต่หัวโผล่ลอยคอหัวลอยอยู่นะครับ เยอะมากครับ ดูครับอยู่กลางน้ำนะครับ นี่พี่น้อง นี่ครับร่มรื่นนะครับเย็นสบายครับ กินอิ่มแล้วลงไปใช่ไหมลุง <chuckles> มันกระโดดลงไปตัวใหญ่อ่ะ
อ๋อเมื่อกี้มันกัดไม่รู้มันกัดกันหรือมันอะไร
อ๋อมันกัดกันเนี่ยนะ เจมส์ นี่มาให้ในอาหารเต่าเร็ว เดี๋ยวอ่ะ เจมส์วันนี้มาทำอะไร เจมส์
ฮะ
มาทำอะไร
กินกล้วย
เออ ตอบดีๆ
เอ้ยเอ้า
เห็นว่าไม่กินเด็ก พาเด็กมาให้อาหารเต่าครับ เด็กคนนี้น่ารักนะเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
เออ เร็วๆ นะนั่งลงแล้วเลย ให้ตัวไหนนี่ไงตัวใหญ่ขึ้นมาจากน้ำเห็นไหมเนี่ย เร็ว ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นเขาจะไม่ให้กินนะ
ไม่เป็นนั้นเดี๋ยวมันก็กินเองแหละ
เนี่ยเอาให้ตัวนี้ก่อนใกล้ๆเนี่ย
กินแล้วน่ะมันมีฟองอ่ะกินแล้ว
เนี่ยอย่าไปยันที่ให้เขากินที่ เร็ว อ๋อนี่ไงเด็กคนนี้มันน่ารักนะมันให้มาฮะ ใจบุญนะใจบุญสุนทานนะมาให้อาหารเต่า ใช่ไหมต่อไปจะไปให้อาหารปลาอีกไหม
ให้
ไปไหม
ให้
ไปให้อาหารปลานะ นี่เห็นไหมเด็กคนนี้โตขึ้นมันจะว้ายหล่อนะ หล่อไหม
ไม่หล่อ
โตขึ้นจะหล่อไหม
ไม่หล่อเอ้ย
เห็นไหมไม่เห็นเดี๋ยวมันกัดเอานะ พูดดีๆด้วย
กินเลยไปกินเลยนั่นกินแล้ว
ฮะ
มันกินแล้วเมื่อกี้
เอาให้ตัวนี้ตัวนี้กำลังขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยนั่นใส่ปากมัน น่าเห็นไหม โอเค ให้อีกตัวหนึ่งให้อีกตัวนึงใกล้ๆกันอ่ะ นี่แหละนี่แหละนี่แหละให้ตัวนี้ เห็นไหมมากินติมต้องให้เข้าปากมันสิ
ยังจะไปให้อาหารปลาก่อน
ไปไหน
ให้อาหารปลาด้วย
เนี่ยโอ้ยโอเคครับ
กินแล้ว
คลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณหลายๆครับ